สวัสดีครับพี่น้องที่รักท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้นำความรู้ทางด้านศัพท์ทางดนตรีมาให้กับเราตอนนี้จะถึงคิวของผมนะครับที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องทางฝ่ายจิตวิญญาณครับ Segue นะครับหรือว่า Segue นะครับสามารถที่จะออกเสียงนี้ Segue ก็ได้นะครับ Segue ก็ได้นะครับ Segue แปลว่าอะไรครับ Segue แปลว่าเดินต่อไปอย่าหยุด ต่อไปครับต่อไปต่อไป ในทางดนตรีนะครับสมมติว่าเรามาจบที่หน้าสี่สิบสี่ นะครับสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเราเว้นไว้นะครับแล้วเขาจะเขียน Segue นะครับสี่สิบสี่ให้ต่อสี่สิบเก้าเลยนะครับคือ Segue เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหมือนกับเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับขอให้ต่อไปที่หน้านี้ทันทีเลยนะครับอย่าหยุดนะครับ keep walking พี่น้องคุณคุยไหมครับโฆษณา keep walking นะครับ เดินต่อไปอย่าหยุดอย่าให้สิ่งใดมาสะดุดเรา อย่าให้สิ่งใดมารัดเราไว้ฉวยเราไว้ฉุดเราไว้มาผูกมัดเรา พี่น้องครับอะไรในชีวิตของเราบ้างที่มันฉวยเราไว้มันฉุดเราไว้ นั่นคือรากขมขื่นนะครับความขมขื่นในชีวิตอดีตที่เราไม่ชอบมันทำให้เราไปต่อไม่ได้พี่น้องครับเราต้องขอพระเจ้าหยิบยกเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปรากขมขื่นคำพูดก้าวร้าวนะครับที่คนอื่นทำกับเรา หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมสองหน้าพฤติกรรมสองหน้าคืออะไรครับพฤติกรรมสองหน้าก็คือหน้าอย่างหลังอย่างใช่ไหมครับที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าหน้าซื่อใจคด พี่น้องครับเราเองนั้นจะต้องอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำให้เราถอยหลังหรือเราหยุดนะครับเราต้องข้ามสิ่งนี้ไปเดินต่อไปอย่าหยุดนะครับ keep walking นะครับ keep growing คือการเดินต่อไปอย่าหยุดเราเดินต่อไปและเติบโตต่อไปอย่าให้สิ่งใดมาสะดุดเรา ตรงนี้ครับคือเรียกว่าถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยเรียกว่าขาดทุนเพราะอะไรครับเพราะว่าคนคนหนึ่งนะครับจะล้มเลิกจะท้อใจ ไม่อยากทำต่อไม่อยากรับใช้เพราะอะไรเพราะว่าคำพูดของคนคนเดียวมันมีผลต่อการที่เราจะเดินหน้าไปและมันทำให้เราหยุด ถามว่าคุ้มไหมครับไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเรามีค่านะครับเราถวายชีวิตอันมีค่าของเราให้กับพระเจ้า ชีวิตของเราเนี่ยเหลือศูนย์ พระเจ้ามาเติมเต็มชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอย่าให้คนอื่นมาทำลายมูลค่าหรือคุณค่าของชีวิตของเราอย่าให้ชีวิตของเรานั้นติดขัดด้วยอุปสรรคต่างๆที่มาจากคนอื่นครับเพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเรา Segue ก็คือเดินต่อไปไม่หยุด พี่น้องครับเวลาคนคนหนึ่งนะครับเจอกับความผิดหวังเจอกับการสูญเสียเจอกับการปฏิเสธการไม่ยอมรับของคนธรรมดาทั่วไปคนรอบข้างเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับทำให้คนคนหนึ่งสามารถสะดุดและหยุดไปได้ ฉะนั้นเราจะตอบสนองอย่างไรเวลาที่เราผิดหวัง เราจะตอบสนองอย่างไรเวลาที่เราสูญเสีย เราจะตอบสนองอย่างไรเวลาที่เรา เราถูกปฏิเสธพี่น้องครับอย่าท้อใจครับ ไม่มีใครชอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจงมีพลังก้าวต่อไปและที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องเดินกับพระเยซูคริสต์ คนที่เดินกับพระเยซูคริสต์จะมีพลังและรับพลังที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดและพี่น้องครับพี่น้องได้จับความรู้สึกของความตื่นเต้นไหมครับว่าถ้าเราเดินต่อไปไม่หยุดนะครับเราเดินต่อไปไม่หยุด นะครับจะทำให้อะไรครับจะทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะความเจ็บปวดได้ผมอยากจะสรุปด้วยภาพของคนที่วิ่งมาราธอนครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าคนที่วิ่งมาราธอนเนี่ยเขาต้องวิ่งทั้งหมดสี่สิบสอง กิโลกว่าๆนะครับ แล้วคนที่มักจะหยุดนะครับเขาเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับคนพวกนี้ สามารถวิ่งได้สี่สิบสองกิโลเลยแต่คนส่วนใหญ่ที่ล้มเลิกนะครับเขามีการสำรวจ ว่าคนส่วนใหญ่ที่ล้มเลิกมาราธอนทั้งที่เขา อีกไม่นิดเดียวเองนะครับก็จะถึงสี่สิบสองกิโลแล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าเขาหยุดที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่ จากการสำรวจนะครับ เขาพบว่าส่วนใหญ่แล้วหยุดที่กิโลเมตรที่สามสิบแปดเหลืออีกประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง พี่น้องครับตรงนั้นแหละครับถ้าเราค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งนะครับชะลอได้แต่อย่าหยุดวิ่งต่อไปเดินต่อไปติดต่อกันอย่าหยุดความสม่ำเสมอ นะครับการมีวินัยทำให้เราสามารถมีพลังแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดฝ่ายจิตวิญญาณนั้นเราต้องเดินตามพระเยซูตามพระเยซูไปอย่าหยุดครับอย่าหยุดอย่าหยุดและเราก็สามารถที่จะต่อไปได้ นะครับต่อไปได้จนสุดท้าย พี่น้องครับ หลายหลายคนเป็นคนอ่อนไหวนะครับโดยเฉพาะนักดนตรี พอคนวิพากษ์วิจารณ์งานเราหน่อย นะครับพวกศิลปินเนี่ยก็จะท้อใจง่าย นะครับนิดๆหน่อยๆเสียใจงอนเลิก พี่น้องครับศิลปินเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเองนะครับอย่าอ่อนไหวง่ายในฐานะผู้รับใช้พระเจ้านะครับเรามีทรัพยากรของพระเจ้าขับเคลื่อนชีวิตของเราได้โดยไม่ต้องหยุด สามารถต่อได้นะครับถ้าพระเจ้าให้เราต่อเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยหลายๆครั้งเราหยุดทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตของเราเราต้องไม่ย่อท้อผ่านทุกๆช่วงของชีวิตในทุกๆขั้นตอนนะครับเราหยุดไม่ได้ต้องไม่หยุดต้องไม่ถอยต้องไม่ท้อครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะมีชีวิตที่เป็น Segue เมื่อพระเจ้าต้องการ หยุดเมื่อพระเจ้าต้องการให้หยุดและก็อย่าหยุด เมื่อเรา ไม่ต้องหยุด ครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายได้สักเท่าไร แต่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆบางครั้งหัวใจ หวั่นไหว เหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายได้สักเท่าไร แค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆแค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ
คุณโรสครับ